สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะชวนเพื่อนๆเข้าครัวค่ะไปทำมันฝรั่งทอดง่ายๆเอาไว้ทานเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ อารินก็จะปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนค่ะ ปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่สองก็จะนำมันฝรั่งมาหั่นแบ่งเป็นสี่ซีกแบบนี้ค่ะ ถ้ามันฝรั่งชิ้นใหญ่นะคะ ก็แบ่งเป็นห้าซีก หรือว่าหกซีกก็ได้ค่ะ หรือจะแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำมันฝรั่งไปต้มประมาณสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะตักมันฝรั่งขึ้นค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ เอาไว้ชุบมันฝรั่งทอดกันค่ะ เริ่มจากแป้งข้าวเจ้านะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ พริกป่นค่ะ เกลือนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ออริกาโน่นะคะ แล้วก็พาสเล่ค่ะ คนผสมให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ เป็นเนยเค็มละลายนะคะ ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็จะนำมันฝรั่งที่ต้มไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มาใส่ลงในส่วนผสมแป้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หกนะคะ เราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำมันฝรั่งที่ชุบแป้งไว้ลงทอดได้เลยค่ะ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันฝรั่งมีสีเหลืองแล้วก็กรอบค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้มันฝรั่งทอด เอาไว้ทานเล่นกันแล้วค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นพริกไทยนะคะ ค่อนข้างแรงค่ะ เพราะว่าอลินใส่พริกไทยค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นพริกไทยก็ให้ลดปริมาณพริกไทยลงมาได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ